เดินกลับบ้านกันดีกว่าป่ะ
กูอยากจะลอกกันบ้านมันนะเว้ยแต่กูไม่ลอกอ่ะ เอาจริงตอนนี้เด็กกูโคตรโง่มากเลยภาษาอังกฤษอะ
แก๊งเดิม ไม่เห็นหน้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มานี่มานี่มานี่ขนาดพังมาเลย
เห็นกันมั้งไหม <laughs> กลับมาอีกแล้ว
ว่าเดินไปดีกว่า เดินไปเร็วๆดู
เออมันเดินช้ากันจัง เราต้องโฆษณา
โธ่ข้ายาวซะป้ามึงอะ
มึงรู้จักมันด้วยเหรอวะ
เพื่อนห้องกูอะชอบ
กูตกใจแล้วไม่รู้จักมึงทำโถเลย ตบโบกเลย
เพื่อนห้องกูไม่รู้จักก็แปลกอะเออเปียดเดินช้า จะโดนรถชนตาย
ไอต่อแรกเดินช้าสุดเลยตอนเนี้ย
ต้องรอไหม
ไอ้ เดินเลยเดินเลย
เออเชือกรองเท้าก็หลุด
โอ้จะถึงรถเฉียวแล้ว
เชือกรองเท้าโอ้รถตู้แม่งฟิวนู่นแล้ว
ฮะ ใช่หรอ
เออเที่ยวแรกไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำจริง
เออเมื่อกี้เนี่ยมันฟิวไปแล้วนะ
โอ้ มึงมั่วเปล่า
โอ้โหเห็นเต็มสองตา
อาจจะเป็นรถบัสก็ได้
อื้อหื
รถบัสห้าเลยไม่ปัญหากันอะไรนะ
อสีขาว
มึงรถมันไม่เคยมาเร็วขนาดนี้นะ
โอ้โห แล้วก็รอเที่ยวต่อไปก็ได้โถเราเดินอย่างนี้ใครจะไปทันวะ
มึงจริงๆรถไม่เคยมาเร็วขนาดนี้เลย
กี่โมงอะ
นี่มันเพิ่งอ่าสามโมงสี่สิบเองนะ
โอ้สี่สิบตอนคุณรถบอกว่าประมาณสี่สิบอะผ่านอยู่
โอ้สี่สิบไม่จริงอ่ะ
เออเออ
ไวเกิน
เดี๋ยวแวะซื้อของด้วยอ่ะ
เออ รถก็เร็วไวก็ไว
อย่ามึงก็อย่าลืม ไอ้มะนาวไม่มีตังค์กับรถน่ะ ไม่มีตังค์กลับบ้านนะ ให้มันยืมด้วย
ไม่ทำอะไรบอกหมดวะ
มันลืมเอาตังค์มา
เออ ตัวแล้วไหม ไอตอนไอตอนที่ตังกูไม่มีตังกูหายร้อยหนึ่งนี่กูยังไม่เคยจะขอใครเลยด้วย
แต่มันไม่มีตังค์เลยไงมันมีตังค์กระเป๋า
เออ มันลืม มันลืมหยิบมาจากบ้าน
เออเออเออ
เดินไป เดินไป เดินไปจนกว่าจะเมื่อย เมื่อยแล้วก็ยังไม่พัก
เราต้องเดินไปจนถึงจุดสุดท้ายยูฮูไม่ใช่
แสงสุดท้ายแสงสุดท้าย
คนคบกันจริงๆอ่ะ
เออ
เออคบกันวันแรกเขาก็ขึ้นสถานะแล้ว
ไอ้เหี้ยรถมาไวเกินว่าวะ
ไม่รู้
แม่งเพิ่งจะบ่ายสาม
มึง คำหยาบ มึงกูขี้เกียจไปลดเสียง
เออเพิ่งจะสามบ่ายสามสี่สิบรถมาแล้ว
เร็วเนาะ
เออเอ้เอ้ครับเอ็งจำครับก่อนเลยว่าเพิ่งจะห้าสิบกว่าแม่งรถแม่งมา
อืม
โอ้โหวิ่งกันแทบไม่ทัน
เออ เดี๋ยวไปรอกันที่จุดรอรถเลยดีกว่าขี้เกียจถ่าย จุดรอรถแสนอนาถา
ใช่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 
โอ้เหงื่อแตกแบบ เพื่อนกูเปิดคอนเสิร์ตอีกแล้ว ร้อนว่าอยาก
อ้ำใช่คาถาดิอ้ำ
ไปโดนอะไรมา
โต๊ะเอ้ยเออโดนโต๊ะ โต๊ะมันแกล้งเองอ่ะ เอาเอาไป
ตบตบมันเลยตบมันเลย
เออตบมันมันหาเรื่องเอง
It's so hot very much โอ้
กูก็ว่าร้อนแล้วแหละเลยไปไปไป
แล้วก็เผลอๆก็อยากเก่งอังกฤษขึ้นมาด้วยนะ
กูไม่
กลับกล้องหลังไม่ได้ ร้อนมาก ไปเจอกันบนรถตู้ มาตากแอร์เล่นใน ซี เจ โห แพงอะ แพงแต่คุณภาพดีทุกคน ซี เจ สาขาบ้านคามาซื้อกันได้ เฮ้ยอันนี้ยี่สิบเก้าบาทเลย ลิป แมทอี มะนาวผมกูยุ่งมากเลยตอนเนี้ย
หกเก้า เคยใช้นะ
ซื้อมาเนี่ย perfect perfect whip
ถ้าอยากลองอันนี้อะ
ครีมโนบุ
หก หกเก้ากับแปดห้านี้ต่างกันกี่บาทวะ
ประมาณสิบสิบหกบาท
กูยังไม่เคยลองไงกูไม่กล้าใช้แต่ยังไม่เคยใช้
ร้อนจริงๆ มาตากแอร์นี่พ่อยังชั่วหน่อย
ก็ไปดูรีวิวอีกรอบนึงก่อน ค่อยซื้อ
ดูรีวิว
อันนี้เคยใช้แล้วใช้แล้วแล้วล้างหน้ามันสะอาดนะแล้วมันก็ทำให้หน้าขาวขึ้นนิดนึงแต่ทีเนี้ยมันแห้งอะแต่เนี้ยกูยังไม่เคยลองแต่เนี้ยสำหรับ
perfect perfect พิมพ์โนบุมันเป็นไอ้นี่
คนเป็นสิวไง
เออ สิวกูเยอะมากเลยตอนเนี้ย ไปไหน ซื้ออะไรอีก ซื้อไหม
อันไหนวะเมื่อกี้กูหันเมื่อกี้ มันอย่างนี้แล้วกูก็เจอ
เจออะไร
เจออะไรวะนี่มันมันไอเนี้ยอ๋อนี่ไง
โอ้ยตกใจหมด
ครีมโฟมล้างหน้าที่ที่แพงๆอะ
แอคเน่
โอ้แพง คลีนซิ่ง
มันคืออะไร
ที่เช็ดเครื่องสำอาง
อ๋อ
เฮ้ยนี่ผมน้องหน้าอยู่แถวนี้นี่ว่าแม่งแล้วก็กูนึกว่ามีตรงนั้นแค่ตรงเดียว มีทุกๆด้วยหรือว่า
หกสิบเก้าบาทแอคนี่
แต่กูต้องไปดูโฆษณา
วีโอเลน่ะวีเฟต้าน่ะ
เฮ้ยอันนี้เคยใช้อยู่
นี่ด็อกเตอร์มันตีเนี่ยชุ่มชื้น whitening อะ
กูต้องไปดูรีวิวแหละ
ด็อกเตอร์มันตีก็ใช้ดี เราเคยใช้อยู่
สี่ห้าเอง
เหมาะกับคนหน้ามันกับหน้าเป็นสิว ทำให้หน้ากระจ่างใส ในเครื่องสำอาง ซื้อเปล่ามึง
มึงแอบแอบดูรถดิไอสัตว์เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่อง
ร้อนเนี่ย เนี่ยพี่ๆกูใช้อะลองดูอาจารย์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบนรถตู้เลยค่ะ
แค่กูเคยใช้แล้วงั้น รอยซิวหายแต่กูยังไม่ซื้อวันนี้กูค่อยซื้อ
ไปรอบนรถตู้เลยดีกว่าเนาะ อ่าตอนจริงไม่อยู่ป่องล่าง เนื่องจากว่ารถตู้ไม่มาเราจึงมากับแม่นะ บรรยากาศที่ป่องล่างก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู ตอนนี้นะกำลังเดินไปร้านหมอใหม่ ไปซื้อของ ซื้อน้ำ ตอนนี้แม่ ตอนนี้ ตอนนี้แม่แวะร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน ข้างร้านยา เดี๋ยวเรามาซื้อของกันก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านหมอใหม่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ป่ะ เริ่มซื้อของดูของก่อนดีกว่าซื้ออะไรดี งบยี่สิบบาท ซื้อซื้อน้ำ ซื้อขนม ซื้ออะไรดี ซื้อน้ำดีกว่าค่ะ น้ำ ซื้อน้ำอะไรดี โอ้เย็น อยากกินน้ำอะไรที่มันซ่าๆ เปรี้ยวๆ ร้อน ส้มนี่แหละ แป๊บนึงนะ โยเกิร์ตกี่บาทคะ กี่บาท สิบห้าบาท เรามีงบอยู่แค่สิบบาทไม่นะ ซื้ออะไรดี ไม่รู้จะซื้ออะไรดี อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของเสร็จ ก่อน ไปเจอกันข้างนอกไป ไป ไปหาแม่ ซื้อของเสร็จแล้ว นี่ ก็ เมื่อกี้เจอเพื่อน เพื่อนต่างห้อง เพื่อนเก่านั่นแหละ แต่มันอยู่ห้องหนึ่ง ไปกันดีกว่า I'm hungry so hot. I'm hungry and I'm so hot. เดินไปเดินมานี่ก็ลำบากเหมือนกันหิวข้าว ไปใกล้ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เราไปกินข้าวกันดีกว่า บ๊ายบาย ปิดคลิปเฮ